เขาถามว่า สถาบันการศึกษาสามารถการันตี วิชาการความถูกต้องได้ไหม อ้าวแล้ว สถาบันการศึกษาสามารถจะการันตีวิชาการและความถูกต้องได้ไหม พี่น้องครับในเรื่องนี้เนี่ย มันค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะครับ คือโดยทั่วไป ถ้าจบจากสถาบันแบบไหนมักจะได้วิชาการแบบนั้น แต่จะ 100% เป็นทุกคน100 คนก็เป็นอย่างนั้น ทั้งหมดหรือเปล่า บางคนจบสถาบัน อาเกดะห์ที่ถูกต้องแต่กลับมาสอนไม่ถูกต้องก็มี ถึงวันน้อยน้อยคนแต่ก็มี ฉะนั้น สถาบันจะเป็นตัวการันตีสักทีเดียวมันก็ไม่ได้ ถึงแม้ว่าพอจบสถาบัน อาชาอิเราะห์อะลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์มักจะเป็นอาชาอิเราะห์ใช่ อันนั้นถูกต้องแต่ถามว่าทั้งหมดหรือเปล่าก็ไม่ใช่ทั้งหมด เช่นเดียวกันสถาบันถ้าไม่ใช่อาชัยเราะห์ก็มักไม่ได้อาชัยเราะห์แต่จะเป็นไม่ใช่อาชัยเราะห์ทั้งหมดทุกคนหรือเปล่าก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้น แต่โดยทั่วไปแล้ว ถ้าเรียนแบบไหนมักจะได้แบบนั้นนั่นคือโดยภาพรวม แต่จะการันตีฟันธงทุกคนจะเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่ได้อีก เพราะเราก็ดูตัวอย่าง คนรุ่นก่อนๆ เรียนสถาบันที่ไม่ใช่อาชัยรอห์ แต่ก็เป็นอาชัยรอห์หลายคน และคนที่เรียนอาชัยรอห์รุ่นก่อนๆสถาบันอาชัยรอห์กลับมาเป็นอาชัยรอห์เกือบหมด ก็มี แต่ในยุคปัจจุบันนี้ เรียนสถาบันอาชัยรอห์ แต่ บางครั้งบางคนนะครับ ก็กลับมาไม่ได้เป็นอาชัยรอห์ ฉะนั้นจะฟันธง 100% มันก็ไม่ได้ อยู่ที่ คือว่าเอ้าแล้วแปลกเอ้าทำไมเรียนสถาบันอาชัยรอห์ทำไมกลับมาไม่ใช่อาชัยรอห์ มันก็มีเหตุและผลต่างๆนานา บางคนเรียนอาชัยรอห์จริง สมัยเรียนหนังสืออาชัยรอห์อากีดะห์อาชัยรอห์ แต่เราอย่าลืมว่า บางคนเอาหนังสือที่ไม่ใช่อาชัยรอมาอ่านเอง ไม่ได้เรียนหรอกอ่านเอง ทำให้พลาดไปก็มี บางคนอ่านแค่เป็นความรู้ประดับตัว วิชาการที่ชัดครูอธิบายแบบไหน เอาแบบนั้นแหละ ไอ้แบบนี้จะปลอดภัยกว่า นี่คือความจริงนะครับ ไม่เห็นนะบางสถาบันศิษย์สถาบันเดียวกัน ก็ยังมาโต้เถียงกันเรื่องอาเกดะห์โต้เถียงกันวิชาฟิกสถาบันเดียวกันนะน่าจะบ่งบอกว่า จะการันตี 100% สักทีเดียวมันก็ไม่ได้ เพราะสาเหตุสมัยปัจจุบันนี้เราก็ต้องรู้มูลเหตุ คือหนึ่ง หลายๆประการนะหนึ่ง บางทีพื้นฐานก่อนไป บางทีน้อย บางทีนะ บางคนพื้นฐานแน่นก็มี <coughs> และทีนี้บางทีก็เม็ดเงินอยู่นอกมันลำบากพอได้รับเงินซะกาตส่วนไหนเพื่อนจูงไปทางไหนก็มักไปทางนั้นสาเหตุนั้นก็มี เลยตัวชี้วัด ใครก็ตาม ที่ฟัตวาฮุกมจากเขาหรือเราหรือใครก็ตาม ไม่ใช่ไม่ตรงกับ อิบารัตกิตับเนื้อหากิตับ มุตะบะของเดิมๆนะ ไอ้นั้นระวังซะอีก พี่น้องครับทุกฮุกม เขาทำมาเสร็จสับเรียบร้อยมาพันกว่าปีแล้ว เรายุคหลังนี้ความรู้แค่นิดเดียวเราอย่าคิดรื้อฮุกมของเขาเลย มันไม่ balance เลยความรู้ของเราจะไปสู้เขานี่เทียบกันไม่ได้ ฉะนั้นฮุกมเดิมเป็นอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ อาจจะมาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ฉะนั้น โดยทั่วไปแล้วสถาบันเป็นแบบนั้นมักจะเป็นแบบนั้นแต่จะการันตี 100% สักทีเดียวมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้จะทุกคนมันก็ไม่ได้ <coughs> ก็เยอะก็พอมีนี่บางคนจบอัซฮาร์แต่อากีดะห์อุมมุลกุรอ เห็นไหมล่ะ อัซฮาร์เนี่ยทุกยุคทุกสมัยอากีดะห์อาชัยรออัลลอฮุเมาจูดุนบิลามะกานี แต่ในขณะเดียวกันจำนวนเกือบร้อยทั้งร้อยก็อากีดะห์นั้นแต่ก็มีที่ชาซ เขาเรียกว่าชาซ <laughs> มันไม่ตรงเป้า แล้วก็ไปให้ทิศกับอัลลอฮ์เสีย นั่นบ่งบอกว่า ไปได้อะไรมาแล้วนะ <coughs>